ดวงชะตาวันที่ 12 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคและความวุ่นวายเล็กน้อย แต่หากท่านสามารถใช้ความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ ก็จะสามารถเอาชนะปัญหา และนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีได้อย่างน่าพอใจ เป็นวันที่มีโอกาสดี ในการใช้คิดความสร้างสรรค์ และลงมือทำตามแผนที่วางไว้ การงาน การงานมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ร่วมงาน หรือเจ้านาย โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ควรทำอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เพื่อป้องกันความเสียหายในวงกว้าง การเงิน การเงินมีแนวโน้มที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากความสามารถของท่าน อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่าย ที่เกี่ยวกับสังคม หรือค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง การลงทุนด้านการเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะการลงทุนที่ต้องอาศัยความเชื่อใจในผู้อื่น เพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวง หรือถูกโกงได้ง่าย ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบรักที่ผูกพันและจริงจังในความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาอาจเป็นคนที่ท่านเคยรู้จัก หรือเคยมีอดีตร่วมกันสำหรับคนมีคู่ ความรักอยู่ในช่วงที่มั่นคง และมีการช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี คนรักจะคอยให้ความช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจในเรื่องต่างๆ ควรเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและยั่งยืน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมต้องระวังเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะมีอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานต่ำ ร่างกายอ่อนแอ หรือการอักเสบในส่วนต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้ยังต้องระวังอุบัติเหตุจากการประมาท และอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อต่อ หรือกล้ามเนื้อ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมคือ อุปสรรคหลักคือความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในเรื่องของผลประโยชน์ และการถูกหลอกลวงจากการลงทุนหรือการทำธุรกิจ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ และปัญหาที่อาจเกิดจากการประมาท และปัญหาที่อาจย้อนกลับมาจากการกระทำในอดีตคำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบคือ ควรใช้ความรอบคอบและสติปัญญาในการจัดการกับความขัดแย้ง และควรพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนการตัดสินใจลงทุน การเปิดใจพูดคุยและแสดงความห่วงใยกับคนรัก จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพื่อเสริมดวง ควรทำบุญลงศพ หรือสักการะพระศิวะ จะช่วยเสริมให้ท่านแคล้วคลาดจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆ